Zombie Apocalypse.
ผมสวัสดีนะครับ กับช่องแจ๊กกี้บ่าวเหนือชีวิตติดบ้านนานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราพาทุกท่านนะครับ ไปกินขนมจีนร้าน
ป้าจิต
ป้าจิตนะครับ เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ที่อร่อยมากนะครับจะยังไงนั้นนะครับ ติดตามครับดูถนนหนทางก่อนจะไปนะฮะเมื่อกี้เรามาที่ร้านอะไรนะ
ทิวดอยฟาร์ม
เรามาที่ทิวดอยฟาร์มนะครับ ร้านปิดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนร้านนะครับ เปลี่ยน location นิดหนึ่งนะครับ โอเคครับผมติดตามครับ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวอาหารให้ดูครับ ไปครับนะฮะอาจจะไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวดูก่อน บอไปร้านท่านเอาบอ
ด้านไหน
ป่าท่านบอ
อะไรตัว
ทิวดอยฟาร์มนะครับ
ตะกี้ว่าไปร้านป้าจิต
โอ้ยเรามาถึงแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกคนจะเนืองแน่นและแออัดนะ เป็นอันว่าเราขอกลับก่อนแล้วกันนะครับ คนถึงแล้วนะครับ ไปฮะลงรถครับลงรถไปนี่ยอมเหนื่อยท่านผู้ชมเลยเนี่ยมีลายนะครับมีลายไปครับลุยครับเดินต่อไปครับเดินต่อไป พอใหม่ตรงนี้นะฮะเข้าไปครับ โอ้มาถึงแล้วนะครับ
ไม่เอา
เรามาถึงแล้วนะครับกับร้านขนมจีนป้าจิตนะครับ
จีนป้าจิตนี่ไงนี่ไงอ่ะทำไมนี่ว่าจะ
เดี๋ยวเรามาชิมครับมาชิม อันนี้ปรุงนะครับนี่ชอบรสชาตินี้ครับเนี่ยโอ้หวานแน่นอนหวานต่างสองนะครับ
ไปน้ำตาลเนาะ
ผมจะเป็นเผ็ด
เจ้า
ๆนี่ผมจะเผ็ด
หวานหวานเปรี้ยว
ๆอยากแบบเปรี้ยวๆใช่ไหมครับปรุงก่อน ใส่กากหมูครับกากหมู รสชาติเข้มข้นครับเข้มข้น
ต่อพี่กรณ์เนี่ยขอฮักอ่ะ
รู้สึกวันนี้พอพริกพอแล้วนะครับ จิ้มแบบเข้มข้นเข้มข้น ดูครับดู
ลองน้ำยากะทิก่อน ค่ะ
เผ็ดโดนใจครับ
เป็นไงคะรสชาติเป็นไง
ผักเน้นๆครับ โอเคครับผม ตำบักต้องตำบักต้อง ดูนะทุกคนนะอร่อยไม่อร่อยนะฮะหมดครับเกลี้ยงครับ ติดตามนะครับ
เราอยู่ใส่ถุงหลัง
ผมนะฝาก FC ทุกคนนะครับผมแต่วันนี้ที่เราพามาชิมเมนูวันนี้นะครับอร่อยเหลือเกินนะฮะ นี่เราได้ตำ นะครับ
ตำกระท้อน
ตำกระท้อน กลับบ้านไปกินด้วยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับติดตามนะครับบ๊ายบาย